อ่านะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทุกชิ้นเลยนะครับ ที่แบบ ที่แบบว่า เกี่ยวข้องกับตรงบูชเนี่ยล้างทุกชิ้นเลยนะครับ ถอดออกมาล้างให้หมดเลยนะครับ มันจะมี มีชิ้นเล็กๆอยู่ สามสี่ชิ้นนะครับ ตัวนี้ อย่ามองข้ามนะครับ ตัวนี้ทำให้เก็บเสียงนะครับเนี่ย ถ้าไม่ใส่ไปนี่เสียงดังเลยนะครับ เสียงมันดังอ่ะ ต้องใส่นะครับตัวนี้ อย่า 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 อย่ามองข้ามความสามารถมันนะครับ ตัวนี้ ถ้าไม่ใส่นี่ได้แกะออกมาใส่อ่ะ งั้นก็ดังอ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ล้างแล้ว เราก็มาล้างบูท เอ้ย ล้างแกนครับทีนี้ นะครับ ขัดออกดีๆเลยครับ จะได้หรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าแกนเป็นรอยนะครับเนี่ย แกนเป็นรอยนี่มันจะแบบ มันจะยังไงอะ ถ้าแกนเป็นรอยมันจะแบบ มันจะไปกัดบูทอะครับ พอกัดบูทแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไร ขยะเหล็กอะ ออกมามันก็จะเป็นขยะแล้วมันก็ ทำให้เหนียวอีกอะครับ ใช้ไปใช้ไปก็บูทหลวมครับ เนี่ยมันเป็นรอยมันจะกัดเหล็กอะครับ ถ้าตัวนี้เราก็ต้อง เห็นไหมมันเป็นรอยรูปดูก็รู้ เราหากระดาษทรายที่แบบ ละเอียดละเอียดเลยนะครับ ต้องละเอียดมากๆเลยครับ มาขัดลบรอยอะ ลบได้เท่าที่ลบได้ครับ มันก็คงทำได้ไม่มาก แต่ว่าก็ต้องลบรอยให้มัน เหลือน้อยที่สุดนะครับ มันจะได้ไม่กัดบูทนะครับ เนี่ยครับ ก็พยายามลบรอยออกนะครับ ให้ให้มันได้ ลบรอยคมอะครับ ถ้ามันมีรอยแล้วมันจะกัดบูท ลบรอยมันออกครับ แต่ขัดเยอะก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวแกนเล็กแล้วก็หลวมอีกทีนี้ ขัดแค่พอลบรอยอะครับ ทีนี้เราก็เอา บูทนะครับ มาเช็คดู ว่ามันจะพอไปต่อได้ไหม อืม ยังได้นะครับ ยังแน่นดีอยู่ โอ้ แต่ว่าหลวมนะเนี่ย หลวม โอ้โห หลวมพอสมควรเลย อือหือ หลวมนะครับเนี่ย มี เอาไงดีอะทีเนี้ย อืม อืม หลวมมากเลย เอาไงดีวะ ถ้ามันหลวมต้องหาแกนมาเปลี่ยนนะครับ แกนก็แบบ ไม่รู้อยู่ไหนมั่งนะครับ เพราะหลวมนี่มันแบบ ถึงจะใช้ได้มันก็กินบูทอะครับ ใส่บูทใหม่เข้าไปมันก็ได้ไม่นานมันก็กินบูทอีก ถ้ามันหลวมอะ ต้องใช้ความพอดีอะครับ ถ้ามันพอดีมันจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้ามัน มันหลวมมันดิ้นได้นี่แบบโอ้โห หลวมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาด้วยการแบบ ตอกให้มันเข้าไปนะครับ ตอกเพื่อหลบรอยครับ ตอกหลบรอยตัวนี้เข้าไปนะครับ ลองแก้ปัญหาดูก่อน ไม่รู้ แต่มันก็ได้แค่นิดหน่อยนะครับ มันก็ไปได้ไม่เยอะ ไปถ้าไปเยอะมันก็ แกนสายไม่ทำงานอีก มันก็ตอกไปได้แค่นิดเดียวครับ ก็อยากได้แค่นิดเดียวนี่แหละ โอเค น่าจะพอนะครับขนาดนี้ ครับ <laughs> วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ก็เนี่ยแน่นแล้วครับ หลบ หลบรอยตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็มาล้างตรงนี้นะครับ โอเคเนี่ย ตรงนี้ก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับ เอาให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราสะอาดได้นั่นแหละ ครับคราบเหนียวๆนี่ล้างออกให้หมดเลยครับ ล้าง ออกได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับ หลายคนอาจจะบอกอ้าวมันอยู่ข้างนอกมันจะเกี่ยวอะไร เกี่ยวนะครับเนี่ย ไอ้เหนียวเหนียวข้างนอกเนี่ย พอเปิดพัดลมไปเนี่ย พัดลมใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยมันจะโคตรร้อนเลยครับร้อน ร้อนมากอะครับ ร้อนแล้วไอ้พวกเหนียวเหนียวนี่จะละลายครับ ละลายแล้วมันจะไหลย้อนเข้าไปแกน แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในแกนเหมือนเดิมครับ <laughs> มัน มันอยู่ข้างนอกก็จริงครับตอนนี้ ตอนมันแข็งตัวเนี่ยมันอยู่ข้างนอกแต่พอมันร้อนแล้วมันจะวิ่งกลับเข้าไปอยู่ในแกน พอกลับเข้าไปอยู่ในแกนปุ๊บ เราปิดพัดลม ปิดพัดลมปุ๊บพอพัดลมเย็น มันก็เริ่มแข็งตัวอีกครั้งแข็งตัวอยู่ในแกน ทีนี้ก็ พอเรามาเปิด ก็ไม่หมุน ออกตัวไม่ไหว นั่นแหละครับ เป็นไปตามสเต็ป โอเค โอเค ทีนี้ก็ใช้ไอ้นี่ครับทิชชู่ เช็ด มันจะเอี่ยมครับ ถ้าเราเอา ทินเนอร์ล้างให้เอี่ยมเลยโห เปลืองทินเนอร์ครับหมดเยอะ เรา เอาแค่ ให้มันละลายตัวแล้วเช็ดเอาครับ ประหยัดทินเนอร์ได้เยอะครับ แจ๋ว โอเคครับ โอเค เรียบร้อยครับทีนี้ผมก็จะไปหาไอ้ แผ่นรองนะครับ อืม ครับผมก็ได้นี่ครับแผ่นรอง เอามาใส่ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะครับ มือใหม่หลายๆคนอ่ะอาจจะแบบ ไม่ใส่ให้ใหม่ครับจะใช้ของเก่าใส่ จะล้างเอาประมาณนั้นอ่ะ มัน มันไม่หายนะครับมันมีผลมากเลยตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับ คือล้างยังไงก็ไม่ไม่สะอาดนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เอาบูทใส่ เพราะว่า ช่างบางคนก็ไม่เปลี่ยนนะครับผ้า สักหลาดเนี่ยผ้ารอง มันประหยัดต้นทุนเยอะๆไง แผ่นนึง สิบกว่าบาทนะครับเนี่ย สองแผ่นก็ตกสามสิบ ก็ประหยัดไปเยอะเลยแหละครับถ้าพูดถึงเรื่องประหยัด แต่ผมใส่เลยครับบวกกับลูกค้าเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ตีให้มัน ได้ดีๆ จะได้กระชับนะครับ นี่แหละปัญหาคือใส่ตรงนี้แล้วครับ เนี่ย เราจะใส่ยากครับ เอาตัวนี้ใส่ นี่ครับ ก็ประกบเข้าไปให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ว่า เทคนิคใครเทคนิคมันเลยครับว่าใครจะแบบ มีวิธีเอาใส่ยังไงให้มันง่ายและ ได้ประสิทธิภาพกว่ากันนะครับ คิดเอาเลยครับคิดเอาเองเลยครับตรงนี้ ใครมีวิธีดีก็ใช้เลยครับ ขอให้เอาเข้าให้ได้ก็พอ ส่วนผมก็ ผมจะใช้ ไอ้นี่นะครับ ดูดเข้าดู ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่น่าจะได้นะครับเนี่ย ไม่น่าจะได้ครับ เพราะว่า บูทเข้าไม่ได้ ไม่ได้จริงๆด้วย ก็เดี๋ยวเอา ไอ้นี่ตอกเอาครับ ได้เปล่าเนี่ยไม่ได้บล็อกเล็กอีก ต้องใช้บล็อกตัวใหญ่ๆครับ อืม ก็ลองดู ก็ใครมีวิธีแบบไหนก็ คิดเอาครับ ตัวนี้อยู่ที่ประสบการณ์ครับสอนกันไม่ได้เลยครับตัวนี้ บางคน เริ่มหัดซ่อมทีหลัง เขามีวิธีใส่ที่ดีกว่าเราเยอะแยะเลยครับคนที่ก็แบบฉลาดคิดฉลาดทำครับ แต่เราไม่ เรา ครูบาอาจารย์สอนมาไงก็ เอาแบบนั้นแหละครับตลอดไปเลย แต่เด็ก รุ่นใหม่ๆเขาจะแบบ คิดวิธีเอาใส่ที่แบบโอ้บางทีก็แบบ มันใส่เข้าแล้วใส่ไปเข้ามันหลุดเลยนะครับ ใช้ไปใช้ไปมันหลุดออกมาแป๊กเลย โอเคครับ นี่ก็ น่าจะถือว่าแน่นใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ ต้องใช้ประสบการณ์ดูเอานะครับ มันไม่มีใครบอกกันได้หรอกครับ ตรงนี้ว่า แบบไหนจะแน่นแบบไหนจะไม่แน่นนะครับ บางทีเราคิดว่าแน่น แน่นดีแล้วไปใช้แม่ง หลุด ไม่ข้ามวันหลุด ตัวนี้ต้องระวังดีๆครับ เดี๋ยว สายไฟขาดในงานเข้าเลย ตัวนี้ก็แต่งดีๆครับ แผ่นตัวนี้มันจะมี แบบใส่ง่ายใส่ยากนะครับ บางอันก็ใส่ง่ายง่ายบางอันก็ใส่ยาก แล้วแต่ แต่ละยี่ห้อเขาจะออกแบบมาแล้ว แต่ตัวนี้ออกแบบมาแบบนี้ก็ ใส่แล้วก็ตี พับล็อกไว้อะครับเวลาเราแกะมันก็จะหักไป โอเค พอใส่เสร็จแล้วก็นี่นะครับน้ำมัน อันนี้น้ำมันพายจาก จากผีตายท้องกลมนะครับเนี่ย หยอดไปแล้วครับ หยอดไปจนชุ่มเลยนะครับไม่ต้องกลัว เปลืองนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยครับ เตรียมประกอบ อืม โอเคครับผม